เดี๋ยวเบต้า ค่อยย้อนมาดูว่าตัวเองหัดจักรยานวันแรกเป็นยังไง วันที่เป็นแล้วเราจะรู้ว่าโอ้มันตลกจังเลย <laughs> ไปแดดมาแล้ว
เราต้องสู้
เราต้องสู้ เดินไปเส้นตรงทางนู้นนู่น นู่นเตอะต้า
พ่อจะส่งให้ป้าน้อยดู
นั่นแหละ
วันนี้ได้กลับสุรินทร์เดียวลุงเบนจ้ะ ที่ก็รักลุงเบน มันก็ ชื่อหนูมาเยอะ
มาทางนี้
เบน
นี่มาตาม
เบน
มาทางนี้
ตา ยาย อยากจูงอ่ะ
เออจูงมามัน เออจูงมา
มันไม่เรียบ
อืม
เอาที่เรียบเรียบ
เออจูงไป
ตัวนั้นเป็นที่เรียบ
มาจูงให้ อ่ะไปตั้นเดินนำหน้าไปเลย เดินนำหน้าไป
เต้มนี่เต้ม
เดินนำหน้าไปเลย
คุณแม่คุณแม่ครับ ตัวนั้นชื่อว่าเต้ม ใช่ หรือที่ว่าตา ตาเต้ม
ในเพื่อนเบต้าล่ะ
อืม
ที่ว่าชื่ออะไรนะ อุ้ยเปื้อนเกงเลยว่ะ โอ้ จุย
อะไรเพื่อน
นี่ไง ไอเนี้ยเปื้อน อย่าไปเล่นดิน ไป มา มาพี่ต้ามา